เวลาที่คุณเองอยากที่จะเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง คุณเองก็ยังต้องออกกำลังกายเพื่อบำรุงดูแลรักษาร่างกายใช่ไหมคะ สมองของคนเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานสมองไปเยอะๆ เราเองก็ควรจะมีการบริหารสมอง เพื่อฝึกสมองของเราให้เป็นคนหัวดีนั่นเองค่ะ ถ้าคุณเองอยากเป็นคนฉลาดหัวดี จดจำในเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดี เรามาฝึกบริหารสมองกันดีกว่าค่ะว่าทำยังไงได้บ้าง ข้อที่1นะคะให้คุณเขียนไดอารี่ค่ะ การจดบันทึกประจำวันหรือว่าการเขียนไดอารี่ มันเป็นการทบทวนสิ่งที่เราพบเจอมาในแต่ละวันค่ะ เป็นการพัฒนาสมองโดยการเขียนสรุปเรื่องราวใน1วัน อาจจะเป็นการทบทวนด้วยการเขียนสั้นๆ ด้วยการเขียนเป็นประโยค ด้วยการเขียนเป็นรูปภาพ เราอาจใช้เวลาเพียง 5 นาทีถึง 10 นาทีก่อนนอน เพื่อเป็นการเขียนในสิ่งเหล่านั้นนะคะ ยิ่งถ้าคุณเขียนว่าวันนี้คุณเจอเรื่องดีๆอะไรบ้าง เจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกโชคดี เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณประทับใจหรือเป็นเหตุการณ์ดีๆ นอกจากจะช่วยในการฝึกสมองของคุณให้มีการฝึกทบทวนเรื่องราวแล้ว ยังช่วยให้จิตใจของคุณเองมีความแข็งแรง พัฒนา mindset ไปในทางที่ดีด้วย เพราะสิ่งที่คุณเขียนเป็นเรื่องราวดีๆ คุณเองก็จะได้นอนหลับพักผ่อนอย่างฝันดีด้วยที่ได้จดจำในเรื่องราวดีๆ ก่อนที่คุณจะเข้านอนนั่นเองค่ะ วิธีการที่2นะคะคุณก็จะต้องฝึกที่จะเล่นเกมฝึกสมองบ้างก็ได้นะคะ ปัจจุบันมันอาจจะมีการเล่นเกมผ่านแอปพลิเคชันผ่านโซเชียลในมือถือของเรา การฝึกสมองหรือการทดสอบมากมายหลายอย่าง มันก็สามารถทำให้เราฝึกสมองได้ เหมือนอย่างเมื่อก่อนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน เราก็มีการฝึกสมองด้วยการเล่นเกม Scrabble การทายคำศัพท์ หรือว่าเกมเติมตัวเลขในตาราง การฝึกต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษหรือว่าถ้าใครถนัดในด้านตัวเลขอาจจะเล่นเป็นโซโดกุ สามารถที่จะทำให้เราฝึกสมองได้ว่าควรจะเอาเลขอะไรมาเติมตรงไหน อันนี้ก็คือให้สมองของเราได้มีโอกาสทำงานด้วยนั่นเองนะคะ และข้อที่3ค่ะ ฝึกสมองด้วยการฝึกหรือลงมือทำอะไรใหม่ๆ การที่เรากล้าออกจาก safe zone ของเราค่ะ เปิดใจลองทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองลองหาประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งนี้เป็นการพัฒนาหรือว่าเป็นการกระตุ้นสมองของเราให้สามารถเรียนรู้ได้ดีตลอดเวลาค่ะ ยกตัวอย่างบางทีเวลาคุณไปรับประทานอาหารในที่ใหม่ๆ คุณเคยเห็นไหมคะ ถ้าคุณไปกับเพื่อนบางคน เขาไม่กล้าแม้แต่จะสั่งอาหารเอง จะต้องบอกคุณว่าเอาอันนั้นเอาอันนี้เพื่อให้คุณสั่งให้หรือบางคนไปกับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่กล้าสั่งอาหารเอง ต้องมีคนที่คอยให้ คอยไปเดินไปบอกให้ว่าเอาอะไรกินอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นการที่คุณเองก็ต้องฝึกด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าบางทีการไปในสถานที่ใหม่ๆ การลองฝึกสั่งอาหาร หรือเป็นการบางร้านเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้สั่งโดยเอาเมนูอาหารแล้วไม่มีคนมาเดินจดแล้วนะคะ มันสแกนผ่าน LINE หรือ QR Code แล้วคุณจะต้องไปจิ้มเอาในแอปพลิเคชัน ว่าคุณจะสั่งอาหารอะไรจะกินแบบไหน แล้วเขาก็จะมีพนักงานที่ตรวจสอบจากที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ค่อยมาส่งอาหารหรือมาเสิร์ฟอาหารให้คุณอีกทีนึง นี่ก็เป็นวิธีการฝึกที่จะให้คุณน่ะได้ลองทำอะไรใหม่ๆ มันจะทำให้คุณได้พัฒนาสมองของคุณให้ก้าวหน้าขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ และเป็นการทำให้ตัวเองฝึกออกจาก safe zone ด้วย ข้อที่ 4 นะคะ การออกกำลังกาย สิ่งนี้หลายคนคงคิดว่า เอ๊ะ การออกกำลังกายมันเกี่ยวข้องกับเรื่องลดน้ำหนัก แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับการฝึกสมอง คุณคะ การที่ร่างกายของเราได้มีการออกกำลังกาย มีเหงื่อออก มันเป็นการส่งผลให้มีการระบายออกซิเจนในสมอง มีเลือดไหลเวียนได้เป็นอย่างดี สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ เป็นเรื่องที่ช่วยพัฒนาสมองให้เราได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่ 5 นะคะ เราต้องฝึกอ่านหนังสือเพื่อให้เป็นการฝึกสมอง ปัจจุบันนี้หนังสือที่ใช้ในการอ่านมีเยอะแยะมากมาย อาจจะไม่ใช่อ่านโดยการซื้อหนังสือมาอ่านเอง หรืออาจจะอ่านโดยวิธีการฟังหนังสือเสียง หรือฟังจาก podcast เช่นช่องต่างๆที่เอาหนังสือมาสรุปให้คุณฟัง เหมือนช่องของครูเก๋เอง ครูเก๋อ่านหนังสือมาก็เอามาสรุปให้คุณฟัง แบบนี้ก็เป็นการตกผลึกจากการที่เราอ่านหนังสือมาแล้วเอามาถ่ายทอดให้ผู้อื่นฟัง ผู้อื่นมาฟัง ก็เหมือนได้รับความรู้จากหนังสือในเล่มใดเล่มหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วิธีการแบบนี้ก็เป็นการฝึกสมองได้นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ คุณต้องฝึกเป็นคนคิดบวก คิดบวกในที่นี้ก็หมายความว่าคุณเองต้องเป็นคนมี mindset ที่ดี ลดความเครียด เพราะว่าความเครียดเนี่ยเป็นลำดับต้นๆเลยนะคะ ที่เป็นการทำร้ายสมอง ยิ่งคุณคิดลบบ่อยๆ คุณปล่อยให้สมองหลั่งแต่สารที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้คุณน่ะเกิดความเครียด และความเครียดจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ และยังทำลายเซลล์สมองของเราอีกด้วย เพราะฉะนั้นฝึกเป็นคนมีความคิดที่ดี คิดบวก มี mindset ที่ดี สิ่งเหล่านี้ต่างหากล่ะคะ ที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับสมองของคุณ และข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 ฝึกสมองด้วยการพยายามลองคิดหรือลองฝึกใช้สมองในการคิดตัวเลขค่ะ เช่น เวลาที่ปกติแล้วว่าเวลาเราคิดเลขง่ายๆใช่ไหม หรือบางทีเราก็ขี้เกียจคิดก็จะใช้โทรศัพท์มือถือซึ่งมีโปรแกรมเครื่องคิดเลขอยู่แล้วมาคำนวณให้ใช่ไหมคะ แต่ต่อไปนี้คุณลองฝึกด้วยการใช้สมองของคุณคิดดูก่อน แล้วก็ค่อยมาตรวจสอบความถูกต้องด้วยเครื่องคิดเลขก็ได้ค่ะ หรือเมื่อก่อนนะคะ มันมีอันนึงที่ครูเก๋เคยเล่นกับเพื่อนเวลาที่นั่งรถไปหรือเวลาที่เราเดินผ่านรถที่มันมีทะเบียนรถอะค่ะ เราจะแข่งกันบวกทะเบียนรถว่าถ้าเอาตัวเลขของทะเบียนรถ 4 ตัวนั้นมารวมกันมันจะได้เลขอะไร ใครตอบไวกว่าคนนั้นก็จะได้เลี้ยงขนมเลี้ยงลูกอมเลี้ยงน้ำ หรือเล่นกันสนุกสนานดีดนิ้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลองใช้ดูก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขที่คุณเห็นได้บ่อยมากๆก็คือทะเบียนรถยนต์ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ เวลาคุณนั่งรถไปกับเพื่อนคุณอาจจะช่วยมองทะเบียนรถแล้วก็บวกในหัวแล้วก็ช่วยแล้วก็ตอบชิงกันตอบใครตอบได้ไวคนนั้นชนะประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นการฝึกสมองได้เป็นอย่างดีมันทำให้ครูเก๋เดี๋ยวนี้ยังติดตัวมาเลยค่ะ เวลาเห็นทะเบียนรถทีไรต้อง ต้องเผลอสมองมันจะเผลอแล้วก็บวกเลขจากทะเบียนรถทุกทีเลยค่ะ แต่ก็ดีนะคะ มันก็ทำให้เรานึกถึงเพื่อนๆ นึกถึงวีรกรรมในวัยเด็กๆ ก็เป็นการรื้อฟื้นความทรงจำแล้วก็มีความสุขไปอีกแบบค่ะ อันต่อไปนะคะ คุณจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อนี้เป็นข้อปิดท้ายเลย เพราะว่าการนอนเนี่ยค่ะ มันเป็นเคล็ดลับพิเศษที่ช่วยให้เราพัฒนาสมอง โดยการนอนให้เพียงพอมันจะช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองค่ะ ในขณะที่เรานอนสมองของเรามันจะทำหน้าที่เรียบเรียง บันทึกข้อมูล แล้วก็ช่วยให้ข้อมูลนั้นเป็นระบบความจำที่ทำให้เรามีความจำที่ดี และก็สมองก็จะไม่เสื่อมไวด้วยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ การนอนนอกจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกให้จิตใต้สำนึกของเรา นอนหลับพักผ่อนไปด้วยเรื่องราวดีๆ ด้วยสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอบคุณ เรื่องของการสำนึกรู้คุณ ด้วยการพูดคำพูดดีๆกับตัวเอง หรือฝึก affirmation กับตัวเอง มันจะยิ่งทำให้จิตใต้สำนึกหรือสมองของเราได้รับแต่ในเรื่องดีๆ ถ้าคุณไม่รู้ว่าอะไรคือ affirmation หรือฝึกสมองยังไง หรือโปรแกรมจิตเป็นแบบไหน คุณเข้ามาที่ช่องของครูเก๋ มันจะมีข้างบนนะคะ ข้างบนของคลิปวิดีโอมันจะมีคำว่า playlist คุณกดไปที่คำว่า playlist แล้วคุณไปเลือก playlist ที่มีชื่อว่าโปรแกรมจิต คุณสามารถกดเข้าไปได้นะคะ มันสามารถที่จะทำให้คุณฟังในเรื่องของการบริหารสมอง การบริหารจิตใต้สำนึก การปลูกฝังสิ่งดีๆ เวลาที่คุณเปิดไว้แล้วคุณฟังสิ่งเหล่านี้แล้วก็นอนหลับไปเลยอ่ะ มันจะช่วยทำให้จิตสำนึกของคุณน่ะมีพลังในการลุกออกแบบไม่ใช่ลุกสิ <laughs> ใช้คำผิด หมายถึงว่าปกติแล้วอ่ะเราทำงานของสมองของเราด้วยจิตสำนึกใช่ไหมคะ ก็คือเรื่องทั่วไปเรื่องคิดเรื่องตรรกะต่างๆ แต่จิตใต้สำนึกมันจะทำงานตอนที่จิตสำนึกมันไม่ทำงานแล้ว จิตสำนึกมันจะพักมันจะนอนตอนที่เราหลับ แต่จิตใต้สำนึกมันจะออกมาทำงานตอนนั้นละค่ะ ยิ่งตอนเราหลับเราปลูกฝังเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ข้อความดีๆ สิ่งเหล่านั้นจะดึงดูดโชคลาภโชคดีมาสู่เรานั่นเองนะคะ ก็ลองดูได้นะคะ ถ้าใครอยากที่จะฝึกสมองแบบนี้ คุณจะเป็นคนฉลาดหัวดี มีไหวพริบปฏิภาณและสามารถที่จะใช้ ชีวิตรอบตัวรอบกายของคุณได้อย่างมีความสุข และเป็นคนที่เอาตัวรอดได้ในสังคมยุคปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบ เรื่องของการพัฒนาตนเอง แล้วก็เข้ามาติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ